เชื้อตัวนี้สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือสายพันธุ์อัลฟาแพร่กระจายที่เพิ่มมากขึ้นหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดลง ไวรัสเนี่ยเวลาเข้าไปในร่างกายคนเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งตัวเป็นล้านๆครั้งขึ้นมาครับตัวสุดท้ายที่มันเกิดออกมาเนี่ยหน้าตามันก็จะเปลี่ยนจากตัวที่เกิดครั้งแรกเนี่ยไปมากพอสมควรเลยครับ ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยครับก็เกิดจากการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงกรดอะมิโนที่ผิวของตัวเชื้อไวรัสนะครับทำให้มันมีความแตกต่างไปจากสายพันธุ์ต้นกำเนิดหรือว่าสายพันธุ์อัลฟานะครับ จากการที่หลายประเทศนะครับได้ทำการศึกษาก็พบว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสามารถก่อให้เกิดปอดอักเสบที่รุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับทำให้มีอัตราการนอนโรงพยาบาลอัตราการเสียชีวิตที่มากกว่าสายพันธุ์เดิมได้เชื้อไวรัสเองที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปทำให้กระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยครับทำงานมากผิดปกติรวมไปถึงตัวเชื้อเองก็น่าจะมีความสามารถในการทำลายปอดได้มากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมรวมไปถึงสามารถหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันทำให้ประสิทธิภาพของวัคซีนลดลง ก่อโรคในผู้ป่วยที่มีอายุ น้อยลงกว่าเดิมได้รวมไปถึงผู้ป่วยที่ อายุไม่ถึง 60 ปีได้นะเชื้อตัวนี้สามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมหรือสายพันธุ์อัลฟานะครับอยู่ในบนผิวสิ่งของได้นานเนี่ยโอกาสที่จะเกิดการส่งต่อเชื้อสู่ผู้อื่นเนี่ยก็เป็นมีโอกาสได้มากขึ้นรวมไปถึงการที่ผิวของเชื้อไวรัสเนี่ยครับมันสามารถจับกับเซลล์ของร่างกายของเราได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้ปริมาณไวรัสที่จะก่อให้เกิดโรคและเกิดการติดได้เนี่ยก็ใช้ปริมาณไวรัสน้อยลงก็เลยทำให้มีการติดได้ง่ายมากขึ้นครับ ดังนั้นวัคซีนที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากกว่าก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าได้มากกว่าโดยเฉพาะ อย่าง mRNA วัคซีนนะครับกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้มากที่สุดก็จะมีประสิทธิภาพมากที่สุดรองลงมาก็จะเป็น ตัวของไวรัสเวกเตอร์นะครับแล้วก็สุดท้ายจะเป็นไวรัสวัคซีนเชื้อตายนะครับพวกนี้ก็จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้น้อยที่สุดแต่อย่างไรก็ดีวัคซีนทุกชนิดนะครับก็สามารถลดอัตราการเจ็บป่วยรุนแรงจนถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลหรืออัตราการเสียชีวิตได้ครับ การติดเชื้อโควิด -19 หากรักษาหายแล้วก็จะมี เนื้อปอดเสียหายได้เกิดผังผืดในปอดได้รวมไปถึงอาจจะเกิดแผลเป็นที่บริเวณหลอดลมทำให้เกิดหลอดลมโป่งพองหลอดลมอักเสบเรื้อรังได้ทำให้มีอาการเหนื่อยมากนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานออกกำลังกายลดต่ำลงกว่าเดิมนะครับบางรายอาจจะมีภาวะไอเรื้อรังมีเสมหะเรื้อรังนะครับหรือมีภาวะหลอดลมตีบซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการรักษาการที่ปอดเรามีความเสียหายจะทำให้อนาคตเรามีความเสี่ยงที่จะ ติดเชื้ออื่นๆได้ง่ายมากขึ้น ภูมิจากวัคซีน 1 เข็มเนี่ยก็จะอยู่ได้เพียงแค่ประมาณ 3 เดือนนะครับหลังจาก 3 เดือนเนี่ยภูมิคุ้มกันเราก็จะตกลงไปทำให้มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อซ้ำได้ ดังนั้นสำหรับผู้ป่วยที่หายแล้วแล้วยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนนะครับก็ควรจะได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นอย่างน้อย 1 เข็ม เพื่อเป็นการเสริมภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันการติดเชื้อในอนาคต วิธีการป้องกันตัวเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะการใส่หน้ากากอนามัยรวมไปถึงการหลีกเลี่ยงเข้าไปในพื้นที่แออัดเนื่องจากว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยสามารถแพร่กระจายได้เพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ปิดนะครับแล้วก็อากาศไม่ถ่ายเทดังนั้นการใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยครับก็ยังมีความจำเป็นมากแม้ว่าเราจะเข้าไปที่ที่ไม่มีคนอยู่แต่ก่อนหน้าเนี่ยเขาเคยมีคนอยู่เชื้อโรคก็ยังสามารถลอยอยู่ในอากาศได้เช่นลิฟต์เป็นต้นอย่างเงี้ยครับดังนั้นเราก็ควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เราออกจากนอกบ้านนะครับ